โอ้สูตรนี้เห็นผลจริงน่าชื่นใจอย่างนี้เลยค่ะทุกคนใครปลูกมะนาวไปแล้วไม่ติดดอกออกผลปลูกไปหลายปีแล้วนะคะ วิธีแก้ไขให้เพื่อนๆทำอย่างนี้นะคะ ตัดแต่งกิ่งเลยค่ะกิ่งด้านล่างอ่ะคือถ้าเขาไม่โดนแสงอ่ะเพื่อนๆจ๋าจะติดดอกออกผลน้อยมากนี่นี่รอยตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ตัดแต่งกิ่งเลยนะคะ ตัดออกสักประมาณเป็นศอกเลยค่ะ ถ้าต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ถ้าต้นเล็กๆก็ตัดอยู่ที่ประมาณหนึ่งหรือสองคืบนะคะ แล้วก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นเลยเร่งใบเร่งยอดได้เป็นอย่างดีโอ้เพื่อนๆดูดูดูดิแล้วก็เห็นแล้วทุกคน โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย ดกเต็มต้นกันแน่นกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย
ดก
โอ้นี่ตัวการสำคัญค่ะ ไม่ได้กินมะนาวสักทีค่ะหนอนผีเสื้อค่ะฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยกำจัดมดหนอนแมลงขั้นเด็ดขาดเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ
กำจัด
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเร่งดอกเร่งผลนะคะ ผลดกลูกใหญ่กันอย่างง่ายๆนะคะ สูตรนี้นะคะบำรุงตั้งแต่พริกมะเขือมะนาวนะคะใครปลูกมะนาวไปแล้วหรือปลูกพริกนะคะไม่สวยไม่ติดดอกออกผลหรือติดดอกแล้วดอกก็ร่วงนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะติดดอกออกผลแน่นอน วัสดุอุปกรณ์ค่ะหัวใจของงานครั้งนี้นะคะเป็นกระเทียมเลยนะคะเพื่อนๆอันดับต่อไปนะคะเป็นเปลือกไข่นะคะแคลเซียมและโปรตีนและมีฤทธิ์เป็นกำมะถันเป็นเครื่องดื่มชูกำลังอันดับต่อไปนะคะเป็นน้ำยาล้างจานและน้ำส้มสายชูนะคะกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเร่งดอกเร่งผลเร่งสีกันอย่างง่ายๆนะคะไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกแมลงสาบนะคะนี่ค่ะ น้ำส้มสายชูสะอาดค่ะหนึ่งลิตรสามลิตรนะคะได้เลยนะคะสูตรไล่แมลงแบบธรรมชาติปลอดสารพิษตัวจริงเสียงจริงอะไรในกระเทียมนะคะประกอบไปด้วยวิตามินซีวิตามิน บี วิตามิน บี หก แคลเซียมโพแทสเซียมค่ะและแมกนีเซียมค่ะได้ง่ายๆนะคะจากกระเทียมเลยค่ะและยังมีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะเพื่อนๆคือหมักนานน่ะยิ่งฉุนฉุนนี่ก็จะดีมากๆค่ะ ตำปั่นโขกตามสะดวกเลยค่ะกระเทียมนะมีฟอสฟอรัสด้วยนะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆนะเขาถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติทำให้พืชอายุยืนค่ะเพื่อนๆจ๋าพืชแข็งแรงกำจัดมดแมลงที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินได้ด้วยนะคะแม่ก้อย ตำกระเทียมแหลกแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะตักเลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆเลย สูตรนี้ไม่ต้องหมักนะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีหรือเพื่อนท่านไหนนะสะดวกนะหมักได้เช่นกันค่ะวันเจ็ดวันยิ่งมีประสิทธิภาพสูงมากๆค่ะสารไล่แมลงวันทองไล่แมลงที่ดื้อๆได้ดีมากๆดูเพื่อนๆขนาดเราตำนะตอนนี้กลิ่นแบบกลิ่นดีค่ะฉุนดีค่ะเดี๋ยวอันดับต่อไปเลยนะคะแคลเซียมและโปรตีนอย่างง่ายๆค่ะจากเปลือกไข่เลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลป้องกันอาการดอกสลัดหลุดร่วงนะคะก กำมะถันง่ายๆจากเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ที่แห้งๆนี่เพื่อนๆสามารถไปโรยที่หน้าดินนะคะ คือกำจัดหอยทากก็ได้ สามารถเป็นปุ๋ยผสมในดินปลูกต้นไม้พืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ เปลือกไข่เนี่ย เอ๊ะแม่ก้อยตามเปลือกไข่เรียบร้อยแล้วค่ะ ของดีจริงค่ะ เปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะตักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะใส่ลงไปเลย มดคันไฟแมลงที่ดื้อๆหนอนที่ดื้อๆค่ะ ต้องเจอสิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าน้ำส้มสายชูนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ ครึ่งแก้วเลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ตรงไหนที่กลิ่นเหม็นๆนะในห้องน้ำเหม็นๆนะคะ เพื่อนๆก็ตักน้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ลงไปในโถหรือชักโครกนะคะ ดับกลิ่นห้องน้ำเหม็นได้ด้วยค่ะ กำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีค่ะ น้ำส้มสายชูเลยจ้ะเร่งดอกเร่งผลพืชผักนะคะ ใบสวยงามใบใหญ่แก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างใบช้ำนี่พืชที่ติดดอกแล้วนะคะ ดอกไม่สลัดหลุดร่วงค่ะ ติดดอกได้กินผลแน่นอนนะคะ ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะ เราใส่ลงไปสองฝานะจ๊ะหนึ่ง ใส่น้ำยาล้างจานนะคะกำจัดมดแมลงได้ดีมากๆค่ะ ยุงจิ้งจกตุ๊กแกก็ได้นะคะ เราใส่น้ำยาล้างจานลงไปนะคะสองช้อนนะคะ แล้วค่ะเพื่อนๆก็ใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นไปฉีดพ่นได้เลย หรือจะไปราดรถนะคะ จุดที่มีมด มีแมลง จุดที่มีแมลงสาบเยอะๆ จุดที่มียุงจิ้งจกตุ๊กแกเยอะๆแล้วค่ะมาดูวิธีใช้เลยค่ะสำหรับสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรเนาะแมลงเนาะเพื่อนๆใส่น้ำสะอาดไปหนึ่งแก้วนะคะ ตักเลยค่ะเพื่อนๆลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ไปฉีดพ่นได้เลยอู้นี่อะไรคะแม่ก้อยค่ะอันนี้หนอนชอนใบค่ะ เป็นเยอะอย่างนี้นะคะ เด็ดทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเขาเป็นหนอนตัวเขียวๆค่ะซุกอยู่ในใบค่ะ แล้วก็เด็ดทิ้งเลยค่ะ เด็ดทิ้งเลย โอ้ดูสิคะเพื่อนๆดูเห็นไหมปล่อยไว้ไม่ได้เลยหนอนผีเสื้อค่ะเขามากัดกินยอดมะนาวของเพื่อนๆอ่ะ ใช้สูตรนี้ฉีดพ่นเลยค่ะกำจัดมดหนอนแมลงกำจัดไข่หนอนผีเสื้อที่มากัดกินยอดมะนาวของเพื่อนๆนะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้เรานะคะ ไม่ได้กินผลมะนาวไม่เห็นดอกค่ะ เพื่อนๆจ๋าเขาก็จะกัดกินอย่างนี้เลยล่ะ ฉีดพ่นเลย เอ้ยผักกินใบค่ะ ใช้ได้เช่นกันค่ะ ฉีดพ่นเลย ป้องกันหนอนแมลงเข้ามาไข่ไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะฉีดพ่นทางดินด้วย โอ้ปลูกมะนาวตอนนี้เร่งดอกค่ะเร่งดอกกล้วยไม้ค่ะ
ขอสูตร
สูตรนี้ใช้ได้เช่นกันนะคะฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นไปที่ไหนคะแม่ก้อยค่ะเราก็เน้นไปที่ วัสดุปลูกค่ะเพื่อนๆ กล้วยไม้แทงหน่อไม้เสมอออกดอกดกดอกใหญ่โพแทสเซียมอย่างง่ายๆนะคะสูตรนี้มีให้เลยค่ะเพื่อนๆถ้ารดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะและเพื่อเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะสำหรับเพื่อนท่านไหนไม่รีบร้อนอะไรเลยค่ะแม่ก้อยขาเราหมักไว้สามวันเจ็ดวันหรือสิบสี่วันนะคะนี่เพื่อนๆก็จะได้ น้ำหมักกระเทียมสูตรพิเศษนะคะเร่งดอกเร่งผลกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงไรขาวสูตรนี้นะคะแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งได้ด้วยค่ะเพื่อนๆคือแบบว่าชุนมากค่ะเพื่อนๆและมีประสิทธิภาพสูงนะไล่แมลงวันทองก็ได้นะคือกลิ่นฉุนๆอ่ะจะไปติดอยู่ที่ต้นพืชของเรานานค่ะแบบซึมลึกรวดเร็วนะคะแล้วก็จะแก้อาการพืชต้นที่โทรมๆกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลง่ายๆด้วย สิ่งนี้เลยค่ะนี่สำหรับสูตรแบบเร่งด่วนนะคะไม่ได้หมักนะคะเราตักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะหนึ่งลิตรนะคะหนึ่งลิตรต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆไปราดรดต้นไม้พืชผักได้เลยค่ะรดเลย มะกรูดค่ะอู้มะกรูดแม่ก้อยกำลังงามๆอ่ะป้องกัน หนอนผีเสื้อตอนกลางคืนค่ะราดทั้งต้นนี้นะคะให้กลิ่นเขาติดอยู่ที่ต้นพืชของเรานะคะสูตรนี้นะคะเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆดอกเยอะดอกเต็มค่ะเพื่อนๆราดรดเลย กำจัดไข่หนอนเพลี้ยนี่เขาซุกอยู่ทางดินนะคะใช้สูตรนี้ราดทางดินด้วย ก็ฉีดพ่น ที่ดอก ที่ผลที่ใบ ไล่แมงหวี่ขาวยาสูบก็ได้นะคะ ฉีดพ่นเลยปลูกมะเขือไม่เคยได้กินเลยค่ะแม่ก้อยมะเขือยาวมะเขือเปราะหนูไม่เคยได้กินเลยสูตรนี้ได้กินแน่นอนจ้า ดูดูผลงานเลยค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆสูตรนี้หมักแล้วใช้ยังไงคะแม่ก้อยพอหมักแล้วความเข้มข้นจะสูงนะคะเราใช้นะคะสองช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ำสิบลิตรค่ะเพื่อนๆอันนี้เราใส่ต่อน้ำสิบลิตรเลย สองช้อนค่ะเพื่อนๆ แก้ใบหงิกงอใบช้ำใบเน่าต้นโทรมใช้แบบนี้เลยนะคะให้งามเร็วๆนะคะเพิ่มสิ่งนี้ด้วยนะคะทุกครั้งเวลาเพื่อนๆรดน้ำต้นไม้นะคะบำรุงพืชผักนะเพิ่มเครื่องดื่มชูกำลังด้วยนะจ๊ะ เราใส่ลงไปค่ะ สองช้อนค่ะ งามจริงไม่ต้องรอนานค่ะใช้ได้เลยค่ะพริกมะเขือมะนาวไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ลดบำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆแม่ก็กระตักเลยไปลดต้นมะลิด้วยกันเลยค่ะนี่เลยค่ะเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะเห็นรากอย่างนี้แสดงว่าอะไรคะแม่ก้อยคะแสดงว่ารากฝอยแตกแล้วค่ะรากฝอยแตกพืชก็จะหากินเก่งนะพืชก็จะโตนะไม่ชะงักอะค่ะเพื่อนๆดู เนี่ย ดูว่าพืชของเรางามไหมนะคะให้ดูที่ยอดค่ะไม่แทงยอดนี่แสดงว่ารากฝอยไม่แตกนะจ๊ะเพื่อนๆทำสูตรนี้ราดรดเลยค่ะ เร่งรากเร่งใบเร่งยอดเร่งการติดดอกได้เป็นอย่างดีค่ะเตรียมเห็นดอกได้เลยค่ะมะลิต้นนี้โอ้เพื่อนดูเลยโอ้ ติดทั้งดอกติดทั้งผลนะคะแต่เห็นมีมดแวบๆอยู่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหฉีดพ่นเลย กำจัดมดง่ายนิดเดียวทำใช้เลยค่ะเพื่อนๆ ใต้ใบเนี่ยสำคัญจริงๆเลย แมลงชอบซุกอยู่ค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยเห็นไหมนิ่งเลย โอ้พริกนะคะอยากให้พริกงามๆดกๆสวยๆค่ะใบไม่หงิกใบไม่งอ พริกไม่เน่านะคะฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย เร่งทั้งดอกเร่งทั้งผลอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ขึ้นช่ายค่ะเพื่อนจ๋า โอ้ เร่งเขียวอย่างง่ายๆต้นสมบูรณ์แข็งแรงค่ะเพื่อนจ๋า ใครปลูกมะนาวไม่สวยไม่ติดดอกออกผลนะคะสูตรนี้เลยทุกคน ลาดรถสูตรนี้ค่ะที่ชายภูมิเลยค่ะ ลาดรถเลยค่ะ โอ้ มะนาว ติดดอกออกผลดีเร่งใบเร่งยอดกันอย่างง่ายๆเร่งการติดดอกออกผลเพื่อนๆเห็นไหมนี่ มะนาวแม่ก้อยติดผลแล้วโอ้มะนาวจากลูกเล็กๆค่ะตอนนี้โตวันโตคืนเลยค่ะผลใหญ่มากๆค่ะทุกคน
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ